คือตอนแรกที่ เอ่อที่สนใจทางศิลปะเนี่ยจะสนใจทางด้าน Fine Art Textiles มากกว่า เพราะว่า เอิ่มประทับใจในเอิ่ม รายละเอียดของของเนื้อผ้าหรือการตกแต่งเนื้อผ้าให้มันดูมีคุณค่ามากขึ้นน่ะนะคะ แต่พอรู้สึกเรียนไปแล้วมันยังไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเราอะไรเงี้ยก็เลย เอ่อ เลยกลับมามองตัวเองอีกทีว่าเฮ้ยตามจริงแล้วเราชอบอะไรหรือเรียนอะไรที่เรารู้สึกว่าใช่สำหรับเรา แล้วก็เลยมาดูสังเกตตัวเองว่าการที่เราทำพวก Fine Art Textiles เนี่ยทางศิลปะทางเนื้อผ้าเนี่ยเราชอบจับมาอยู่ในสรีระของของผู้หญิงร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยที่ที่ แอล ซี เอฟ เนี่ย London College of Fashion เขาก็มีคอร์สที่ผสมผสานระหว่างสอง สองอย่างระหว่างแฟชั่นผู้หญิงกับเรื่องดูเรื่องพวกเนื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ จากจุดนั้นก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะมา ที่จะมาสนใจเอาแฟชั่นมารวมกับศิลปะทางเนื้อผ้า ก็คือไปฝึกงานครั้งแรกเนี่ยก็คือที่ฝรั่งเศสนะคะที่ปารีสแล้วรู้สึกว่าเหมือน เป็นครั้งแรกที่ฝึกงานในวงการแฟชั่นจริงๆ ที่ล่าสุดที่ไปฝึกงาน ก่อนที่จะเปิดมีธุรกิจของตัวเองคือที่ที่นิวยอร์กเพราะว่าเหมือนไปได้ทำทำหลายๆสิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกไปจนรู้สึกอิ่มตัวในการฝึกงาน แล้วก็อิ่มตัวในด้านที่หาประสบการณ์ ฝันไว้ว่าอยากจะเป็นดีไซเนอร์ให้แฟชั่นเฮาส์ต่างๆ มากกว่าที่จะมีธุรกิจของตัวเอง แต่พอฝึกไปฝึกมาแล้วรู้สึกว่ากลับมาเมืองไทย แล้วก็รู้สึกว่ามี opportunity ในในในการที่จะทำธุรกิจของตัวเองมากมากกว่า ก็เลยกลับมาแล้วก็มาเปิดธุรกิจของตัวเองครั้งแรกค่ะ ก็คือวันแรกที่เปิดที่เปิดตัวเนี่ยก็จะจัดปาร์ตี้เล็กๆเอิ่มซึ่งก็จัดกันเองอยู่ในสวน แล้วก็ low-key แบบว่าอบอุ่นอบอุ่นเพื่อนกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ แล้วพอเปิดร้านวันแรกที่แบบไม่ใช่เป็นปาร์ตี้เนี่ยก็มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาแบบดีใจมากลูกค้าคนแรก ซื้อเต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วก็เลยแบบว่าเป็นเป็นลูกค้า วี ไอ พี แล้วเขาก็กลับมาซื้อบ่อยอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกประทับใจแบบที่เขาเหมือนเหมือนพอมีคนมาอุดหนุนเราหรือให้ความสนใจก็รู้สึกชื่นใจว่าเออมีคนมา เออมามองผลงานเราอย่างเงี้ยทำให้มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้มันดีขึ้นต่อยอดอีกต่อๆไป